รถเกี่ยวข้าวนะครับ ติด ทำอะไรไม่ได้นะครับ เหลือแค่ข้าวลง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ
ยากเลย แล้วเขา
สวัสดีครับ วันนี้ติดอีกรอบนะครับ วันนี้
เพียงขาละคนก็เลย
รถเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะดึงขึ้นยังไงนะครับ วิธีการ จะมีวิธีการดึงรถเกี่ยวข้าวยังไงครับ จมเลยนะครับ ที่เดิมนะครับ ถ้าพวกเราได้ติดตามคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรถไถเนาะ ตะกี้ บัดนี้มาเป็นรถเกี่ยวครับ หม่องเก่าครับ มาสถานที่เดิม ตรงนี้แหละครับ แล้วก็คนเดิมๆ นะครับ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาขึ้นยังไง คลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นรถปลาหมึก แล้วก็รถเสี่ย รถเสี่ยจู <laughs> แล้วก็รถอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเอาขึ้นยังไงนะครับ รอติดตามชมต่อตอนต่อไปครับ
โอ้ย ย่านจะไฟไหม้ โอ้ คนนี้ก็เนี่ยคือ
ครับ
เขาก็ใจดี
ก็คงต้องใช้ช่วยกันนะครับ คันนี้มาดึงตัวนี้ เดี๋ยวรอชม ดูวิธีนะ จะดึงยังไง บ้า ไม่เป็นไร
เบิ่งเว้ย อยู่หน้าสิพาซื้อ
คนละคันเลยเด้อ
วันตะละลา
ไซเกกับคูโบต้าครับ
สมัยตะกี้เนี่ยมันคนรถไปโก้ครับเนาะเป็นยังไง
เออ ไปมีแล้วครับ ไปแบกไง
ถอยมา ถอยมา ให้ไปอยู่ใกล้ปานนั้น
รถไม่ยากกับติดกับพุ่นเลยครับ
เดี๋ยวเนี่ย เออ ถอยมาแม่ สองสามคนนี่แม่ เฮ้ย อย่าไปอยู่ใกล้ปานนั้น บ่แม่น มันอันตรายความหมาย อยู่ใกล้ปานนั้น ไป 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 แจ็คเลยแจ็ค ว้าว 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 อีกจักหน่อยก็ได้ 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 โอเค